คุณผู้ชมครับและวันนี้นะครับเราจะพบกับยอดคนของพวกเรานาวาอากาศโทปิยะตรีกาลนนท์ครับอดีตครูฝึกการบินนะครับของกองทัพอากาศและผู้ที่เคยนะครับได้รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ยอดคนของเรานะครับได้สั่งสมประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายและณเวลานี้ณตอนนี้นะครับเขาได้ต่อยอดความฝันของเขานั้นให้กับเด็กๆที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักบินด้วยการนะครับเปิดโรงเรียนการบินเอกชนขึ้นเป็นแห่งแรกครับทำให้นะครับประกาศก้องเลยทีเดียวว่าการบินนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องยากอีกต่อไปสำหรับน้องๆทุกๆคนเอาละครับตอนนี้เราไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมนั่งอยู่กับยอดครูของกัปตันปิยะแล้วนะครับกัปตันสอาดศบศาสตราศรครับสวัสดีครับกัปตันครับ
สวัสดีครับ
นะครับ เอาละครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตให้กัปตันนะครับได้เล่านะครับ ถึงประสบการณ์นะครับที่ผ่านมาก่อนนิดนึงครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมได้ยินว่าโอ้โหมีเรื่องราวที่ต้องบอกว่าขออนุญาตใช้คำธรรมชาติเลยนะฮะโชคโชนมากๆเกี่ยวกับประสบการณ์การเป็นนักบิน
ผมเกิดที่เชียงใหม่
ครับ
แล้วก็เรียนโรงเรียนเดียวกับ กัปตันปิยะ คือโรงเรียนมงฟอร์ต
ครับ
พอสำเร็จมัธยมปลาย
อืม
ผมก็มาสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมในเรืออากาศ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่มีโรงเรียนเตรียมทหาร แล้วก็ เป็นนักเรียนเตรียมในเรืออากาศรุ่นที่สอง
ครับ
พอเรียนจบขึ้นเป็นนักเรียนเรืออากาศ ปีที่หนึ่ง ซึ่งตรงกับนักเรียนในเรืออากาศรุ่นที่เจ็ด ก็มีการยุบโรงเรียนในร้อยในเรือในเรืออากาศเป็นโรงเรียนเตรียมทหาร
อืม
เพราะฉะนั้นท่านอดีตนายก สุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ย
ครับ
ท่านเป็นรุ่นน้องของ ของกัปตันนะ
ครับ
หนึ่งปีสำหรับ กัปตันปิยะนี้ ไม่ทันสอนกันในกองทัพอากาศ
อืมครับ
แต่ มาสอนมาให้ประสบการณ์มาให้อะไรกันภายหลัง
เห็นบอกว่าไม่ไม่ทันเจอกันทั้งที่มองฟอร์ตนะครับ แล้วก็ที่เรียนด้วยตอนการบินไปเจอกันที่ไหนยังไงครับผม
มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่กองทัพอากาศเนี่ยจำเป็นที่จะต้องส่งนักบินพระที่นั่ง ไปฝึกฝนแล้วก็ไปหาประสบการณ์จากบริษัทการบินไทย เนื่องจาก ค่าใช้จ่ายในการฝึกเนี่ยมันสูงมาก
ครับ
ถ้าเราได้มีโอกาสไปฝึกที่การบินไทยเนี่ยก็จะเป็น วินวินทั้งคู่ คือกองทัพอากาศเองก็ได้ประสบการณ์ให้กับนักบิน ส่วนของการบินไทยก็ได้ใช้นักบิน
ครับ ครับ
ที่มีฝีมือนะครับไปอยู่ในองค์กรด้วยกัน
อืม
ทางผู้บัญชาการทหารอากาศก็เลยมีหนังสือถึงทางบริษัทการบินไทยนะฮะ คนที่ เห็นความสำคัญตรงนี้เนี่ยแล้วก็เซ็นอนุมัติให้มีโครงการนี้เกิดขึ้นเนี่ยคือโครงการนักบินยืมตัวกองทัพอากาศ กับบริษัทการบินไทยเนี่ยก็คือกัปตันสอาด ศบศาสตราศร มันเริ่มต้นจากตรงนั้นนะฮะ พอผมได้มีโอกาสได้รู้จักท่าน ในในทางหนังสือแล้วว่าโอ้ ถ้าไม่มีท่านรองผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายปฏิบัติการบินเนี่ยคนนี้เนี่ย ให้ความอนุเคราะห์เนี่ยก็คงไม่มีโครงการดีๆนี้เกิดขึ้น นะโอกาสที่เราจะไปทำการบินอยู่บริษัทการบินไทยตั้งเจ็ดปีเนี่ย
ครับ
ก็คงไม่มีนะฮะแล้วเราก็ไปสั่งสมประสบการณ์ตรงนั้นเพื่อให้ได้ชั่วโมงบินเพียงพอกับคุณสมบัติของการเป็นนักบินพระที่นั่ง นะฮะก็เริ่มต้นจากตรงนั้นวันที่ได้มีโอกาสพบท่านครั้งแรกเนี่ยคือบังเอิญด้วยความบังเอิญนะครับ
ครับ
ผมมีบ้านพักตากอากาศอยู่ที่หัวหินเนี่ยที่เดียวกัน นะฮะก็เลย ขออนุญาตนัดท่านแล้วก็นั่งทานกาแฟกัน ที่ที่ริมทะเลเนี่ยแหละฮะแล้วก็ได้ได้ short note ให้ท่านฟังว่าชีวิตผมเนี่ยตัดสินใจมาเปิดโรงเรียนการบินเพราะด้วยเหตุผลนี้นะครับตั้งใจจะทำโรงเรียนแบบนี้นะฮะ ท่านก็เกิดความประทับใจ
ครับ
ส่วนผมเนี่ยประทับใจท่านจริงๆก็เพราะว่าท่านเป็นคนที่น่ารักมาก น่ารักในที่นี้คือท่านให้เกียรติ น้องๆ เพื่อนๆพี่ๆนะผมได้ใกล้ชิดกับกัปตันสอาดมาเนี่ย ถ้าท่านอยู่กับพี่ ท่านก็จะมีความน่ารัก ในมุมมองที่เป็นน้อง
ครับ
นะฮะอย่างท่านพลอากาศเอกกันพิมานทิพย์เนี่ยเป็นพี่ที่ท่านเคารพมากเนี่ยทุกครั้งที่ท่านอยู่กับท่านกันเนี่ย ท่านก็จะเป็นเป็นน้องที่ จุกจิกจุกจิกเพื่อให้ท่านกระปี้กระเป๋าขึ้นนะฮะในขณะที่ท่านอยู่กับเพื่อนนะครับ
ครับ
ท่านก็จะมีความสนุกสนานเป็นแบบเพื่อนนะฮะอยู่กับน้องๆท่านก็จะเป็น พี่ที่ดีของน้องๆเป็นอาที่ดีของหลานๆนะครับ และที่ผมประทับใจที่สุดเลยเนี่ยที่อาเองก็ยังไม่ทราบนะฮะ ก็คือในทุกๆปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีใหม่สงกรานต์เนี่ย ท่านไปไหนไม่ได้ ท่านต้องเฝ้าบ้าน
ทำไมครับ?
เพราะว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ มีชีวิตใหม่มีอนาคตใหม่ที่ดี เพราะท่านเนี่ยจะมารดน้ำดำหัว มากราบมาไหว้มาขอพร และเป็นอย่างนี้มาทุกปี
อ๋อ แต่จริง ๆ ได้ยินว่ามีวีรกรรม มากกว่านี้อีก เรื่องที่เด็ดมากเลยนั่นก็คือ ถ้าผมเรียกแบบ แบบเท่าที่ผมทราบเลยก็คือการดีดตัวออกจากเครื่อง ตอนนั้นนี่เหตุการณ์เป็นยังไงครับ กัปตันครับ?
ผมบินในกองทัพอากาศเป็นนักบินขับไล่บิน เอฟ ห้า ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินที่ต้องไป ทำคอมแบท
ครับ
ไปทำการรบไปทำการอะไร นะซึ่งก็มีประวัติว่า ทำการบินกับเครื่องบิน เอฟ ห้า ทำการ mission ต่างๆของกองทัพอากาศ เมื่อออกจากกองทัพอากาศไปก็ได้เงินเพิ่มค่าช่วยรถพิเศษติดตัวไปจนกระทั่งถึงทุกวันเนี่ยถึง ห้าหก ขั้น ไม่เคยมีอุบัติเหตุกับเครื่องบินขับไล่
ครับ
เครื่องยนต์จะดับกลางอากาศก็สามารถสตาร์ทติด
อือฮึ
นะอะไรอะไรต่างๆแต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ เวลาผมไปเรียนที่อเมริกาก็ไปเรียนในหลักสูตรนี้ แต่วันนั้นก็ไม่สามารถแก้ออกมาจากท่าที่มันควงสว่านได้